สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณสำนักถังสำหรับการมีส่วนร่วมของพวกเขาในช่วงคลื่นของกองทัพสัตว์วิญญาณสาราเทพสมุทรได้ทำการตัดสินใจที่ไม่เคยมีมาก่อนพวกเขาเสนอตำแหน่งให้กับสำนักถังในสาราเทพสมุทรตำแหน่งนี้ไม่ได้เสนอให้หัวอยู่เฮ้าเพราะเขาเป็นสมาชิกของสาราเทพสมุทรอยู่แล้วแต่สถาบันการศึกษามอบให้กับเป่ยๆผู้นำสำนักณตอนนี้สำนักถังมีสมาชิกสองคนในสาราเทพสมุทร นี่ไม่ใช่แค่ประโยชน์ในแง่ของชื่อเสียงของโรงเรียนสื่อไหลเค่อได้แจ้งสำนักถังว่าสำนักถังสามารถเลือกฐานของตนเองได้หลังจากที่เมืองสื่อไหลเค่อถูกสร้างขึ้นใหม่ สิ่งนี้จะช่วยให้สำนักถังสามารถขยายอิทธิพลของพวกเขาในเมืองสื่อไหลเค่อได้ เมื่อถึงเวลาสร้างหอจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์ขนาดของเมืองสื่อไหลเค่อและผลของหอจิตวิญญาณที่มีต่อความเจริญรุ่งเรืองก็จะยิ่งใหญ่มาก ในเมืองที่เจริญรุ่งเรืองเช่นนี้โรงเรียนสื่อไหลเค่อใจกว้างมากในการอนุญาตให้สำนักถังเลือกฐานของพวกเขาเองในเมืองนอกจากนี้สถาบันการศึกษาได้ชำระหนี้ที่พวกเขาเป็นหนี้สำนักถังหมดแล้วแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้จ่ายเงินสำหรับกระสุนปืนใหญ่วิญญาณที่อยู่กับที่ สองพัน กระบอกพวกเขาก็ได้มอบแบบฟอร์มให้กับสำนักถังหลังจากที่ซวนจือเหวินได้รับแบบฟอร์มนี้เขาก็ยิ้มกว้างมาก มีรายการสินค้าคงคลังในแบบฟอร์มนี้ซึ่งรวมถึงโลหะหายากทุกประเภทประกอบด้วยโลหะหายากทั้งหมดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทั้งสามจักรวรรดิยินดีจะจัดหาให้กับสถาบัน ประโยชน์ของจิตวิญญาณสำหรับจิตวิญญาณได้รับการเปิดเผยอย่างเต็มที่หลังจากการทดลองหลายครั้งแม้ว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะดีใจมากแต่พวกเขาก็ไม่ได้ใจกว้างเกินไป การพัฒนาเมืองสื่อไหลเคอร์ต้องใช้เงินและทรัพยากรจำนวนมากด้วยเหตุนี้สาราเทพสมุทรจึงได้ยกข้อกำหนดและเงื่อนไขบางประการขึ้นแล้วเมื่อพวกเขาทำการเจรจากับตัวแทนของทั้งสามจักรวรรดิ หัวเยียวเฮา ยังไม่ได้ให้คาถาสัญญาเท่ากัน ข้อกำหนดและเงื่อนไขเหล่านี้ถือเป็นขั้นบันไดสำหรับวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณจากจักรวรรดิต่างๆเพื่อเข้าร่วมหอจิตวิญญาณโรงเรียนซือไหลเคอร์ประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ในการต่อต้านคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณนอกจากนี้ทั้งสามจักรวรรดิก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเนื่องจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ต่อต้านคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณสำหรับพวกเขาจากสภาพสนามรบที่น่าสลดใจ เห็นได้ชัดว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ใช้ทรัพยากรมากมายในการต่อสู้มันถูกต้องแล้วที่ทั้งสามจักรวรรดิจะให้ความช่วยเหลือพวกเขาด้วยวิธีนี้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขเนื่องจากสำนักถังได้บริจาคเงินพิเศษพวกเขาจึงได้รับโลหะหายากครึ่งหนึ่งในที่สุดอาจารย์สวนก็พอใจเนื่องจากเขาเสียใจอย่างมากหลังจากสูญเสียกระสุนปืนใหญ่ที่อยู่กับที่ไปมากกว่า สองพัน ลูกแน่นอนว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้มีคำขอใหม่จากสำนักถังซึ่งนั่นก็คือพวกเขาต้องจัดลำดับความสำคัญของการจัดหาเครื่องมือวิญญาณเพื่อจัดเตรียมให้เมืองซือไหลเคอร์และทหารป้องกันเมืองซือไหลเคอร์เป็นกลุ่มแรก เมื่อใช้โอกาสนี้กองทัพป้องกันเมืองซือไหลเคอร์เริ่มขยายตัวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เดิมมีผู้คนนับหมื่นแต่กำลังจะขยายเป็น ห้าหมื่น ในบรรดา ห้าหมื่น คนเหล่านี้ทหารธรรมดา สามหมื่นห้าพัน คนจะถูกคัดเลือกและคนที่เหลือจะเต็มไปด้วยการสรรหาวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณ กองทัพป้องกันเมืองประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ในระหว่างการสู้รบครั้งนี้และหลายคนได้รับบาดเจ็บผู้คนกว่า สองพันห้าร้อย คนเสียชีวิตโชคดีที่อัตราส่วนของวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณที่เสียชีวิตนั้นค่อนข้างต่ำครั้งนี้กองทัพป้องกันเมืองได้คัดเลือกผู้คนจากทั่วทั้งทวีปข่าวดังกล่าวกำลังถูกเผยแพร่และผู้สมัครที่สนใจจะได้รับการคัดเลือกเป็นชุดๆและได้รับคัดเลือกภายในหกเดือนข้างหน้า หลังจากที่กองทัพป้องกันเมืองซือไรเคอร์สามารถต่อสู้กับคลื่นกองทัพของสัตว์วิญญาณได้ชื่อเสียงของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ข้อกำหนดขั้นต่ำที่จำเป็นในการเข้าร่วมของกองทัพนั้นเพิ่มขึ้นตามธรรมชาตินอกจากนี้เมืองซือไหลเคอร์ยังได้ปฏิบัติต่อกองทัพเป็นอย่างดีหลายคนเริ่มเดินทางมาจากที่ต่างๆเพื่อสมัครเป็นส่วนหนึ่งในกองทัพป้องกันเมือง จิตวิญญาณยังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่สามจักรวรรดิในทวีป Douluo ชื่อเสียงของเมืองซือไหลเคอร์และโรงเรียนซือไหลเคอร์ดีขึ้นอย่างมากจากการพูดคุยเกี่ยวกับจิตวิญญาณทั้งหมดนี้ปัจจัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมกองทัพป้องกันเมืองคือพวกเขาจะได้รับลำดับความสำคัญในการใช้หอจิตวิญญาณ เพียงผลประโยชน์นี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะดึงดูดวิญญาจารย์จำนวนมากเพื่อสมัครเข้าร่วมกองทัพป้องกันเมือง โรงเรียนซือไหลเคอร์สามารถเพิ่มผลประโยชน์ของพวกเขาได้อย่างมากเนื่องจากปัญหาเรื่องจิตวิญญาณทั้งสามจักรวรรดิไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่นานมานี้หอจิตวิญญาณได้ประกาศว่าสามารถรองรับวิญญาจารย์ได้เพียงสองร้อยคนต่อเดือนเท่านั้นเนื่องจากเพิ่งได้รับการจัดตั้งขึ้นจำนวนนี้จะเพิ่มขึ้นในอนาคตแต่นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาสามารถทำได้ในตอนนี้ประการหนึ่งเป็นเพราะขาดสัตว์วิญญาณที่จัดหาโดยป่าใหญ่ชิงโต ในทางกลับกันปรมาจารย์จิตวิญญาณที่ทำการส่งวิญญาณเพิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาและพวกเขายังไม่คล่องกับกระบวนการมากนักพวกเขาต้องการเวลาในการสะสมประสบการณ์นอกจากนี้หอคอยยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างด้วยเหตุนี้หอจิตวิญญาณจึงตัดสินใจว่าจะมีการส่งวิญญาณจำนวนนี้ทุกเดือนตามคำขอของหัวอยู่เฮา อย่างน้อยที่สุดจำนวนนี้จะไม่เพิ่มขึ้นจนกว่าหอคอยจะถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ ในเวลาเดียวกันหอจิตวิญญาณยังเผยแพร่ข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับป่าใหญ่ชิงโต หัวอยู่เฮาเป็นผู้เผยแพร่ข้อมูลนี้โดยตรงนั่นคือเขาประกาศต่อสาธารณชนถึงการเดาก่อนหน้านี้ของหัวอยู่เฮาและแจ้งวิญญาจารย์ทุกคนว่าจิตวิญญาณสามารถให้วงแหวนวิญญาณได้มากกว่าหนึ่งวงเป็นผลให้เราสามารถได้รับวงแหวนวิญญาณมากขึ้นหากพวกเขาระงับพลังวิญญาณของพวกเขา จุดประสงค์ของข้อมูลนี้คือทำให้วิญญาจารย์วิตกกังวลน้อยลงเกี่ยวกับการได้รับวงแหวนวิญญาณและเพื่อสะสมความสามารถของพวกเขาแทนด้วยวิธีนี้พวกเขามีแนวโน้มที่จะทำร้ายสัตว์วิญญาณน้อยลง หลังจากที่ข้อมูลสองชิ้นนี้ถูกเผยแพร่การมีอยู่ของหอจิตวิญญาณก็เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในจักรวรรดิทั้งสามของทวีป Douluo ข่าวนี้ทำให้เหล่าวิญญาจารย์หลั่งไหลเข้ามาในเมืองสื่อไหลเคอร์อย่างกระทันหัน โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังไม่ได้เริ่มรับสมัครนักเรียนใหม่แต่หลายสำนักได้ส่งศิษย์มาเข้าร่วมการทดสอบของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แล้วผู้ที่มีอายุเกินกำหนดจะนำไปสมัครกับกองทัพป้องกันเมืองของเมืองสื่อไหลเคอร์ การมาถึงของพวกเขาทำให้เมืองสื่อไหลเคอร์มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นแม้ว่าจะใช้เวลานานในการสร้างและพัฒนาเมืองแต่อนาคตที่สดใสของเมืองก็ปรากฏชัดจากผู้คนที่รีบเร่ง หัวอยู่เฮาได้คำนวณบางอย่างและได้ข้อสรุปต้องใช้เวลาสูงสุดสามปีในการสร้างเมืองสื่อไหลเคอร์ขึ้นมาใหม่ถึงแม้ว่าวิญญาจารย์บางส่วนที่สมัครเข้าร่วมกองทัพป้องกันเมืองจะยังคงอยู่แต่ทั้งเมืองก็ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หากฝ่ายวิศวกรรมวิญญาณของสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้รับเวลาสามปีเมื่อถึงเวลาที่เถียนจะไม่สามารถคุกคามโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้อีกต่อไป แม้ว่าเขาจะปล่อยคลื่นกองทัพของศาสตร์วิญญาณออกมาอีกก็ตาม ขณะที่เขากำลังจะเข้าสู่น่านฟ้าของเมืองซือไหลเคอร์ หัวอยู่เฮาก็ลงมาจากท้องฟ้า แม้ว่าเมืองซือไหลเคอร์จะไม่มีข้อจำกัดทางอากาศที่ชัดเจนเหมือนจักรวรรดิทั้งสามแต่ไม่มีวิญญาจารย์หรือวิศวกรวิญญาณที่จะบินเหนือเมืองซือไหลเคอร์เว้นแต่จะมีสถานการณ์พิเศษบางอย่างพวกเขาเคารพเมืองซือไหลเคอร์ หัวอยู่เฮาเข้าสู่โรงเรียนซือไหลเคอร์จากประตูตะวันออกเมื่อเร็วๆนี้เขามีชื่อเสียงมากเมื่อเขาเข้าสู่สถาบันการศึกษาเขาได้รับการยอมรับจากนักเรียนแล้วก่อนที่รุ่นน้องของเขาจะขึ้นมาหาเขา หัวอยู่เฮาก็เร่งฝีเท้าของเขาและรีบออกไป ขณะที่เขาโบกมือเพื่อรับทราบเขาก็รีบวิ่งไปที่ทะเลสาบเทพสมุทรเขาเคลื่อนไปข้างหน้าเหนือผิวน้ำและไปถึงลานด้านใน ในฐานะสมาชิกของศาลาเทพสมุทรเขาสามารถเข้าไปในศาลาได้อย่างอิสระและนี่คือสิ่งที่เขาทำ เขาหยุดเดินเมื่อเขามาถึงหน้าศาลาเทพสมุทรเมื่อเขาได้เห็นต้นไม้สีทองซึ่งส่องแสงสลัว เขาคุกเข่าอีกครั้งและคำนับสามครั้งก่อนจะเดินเข้าไปในศาลาเทพสมุทร อยู่เฮ้า ตี้เถียนยินดีที่จะปล่อยเจ้าออกมาแล้วงั้นเหรอผู้อาวุโสสวนรู้สึกประหลาดใจ ในไม่ช้าผู้อาวุโสสองสามคนในศาลาเทพสมุทรก็รีบลงไปที่ห้องโถงใหญ่ ทักทายท่านผู้อาวุโส หัวอยู่เฮ้าทักทายพวกเขาด้วยความเคารพ ผู้อาวุโสสวนสะอื้นและกล่าวว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องมากพิธีกับเรานอกจากนี้เจ้ายังเป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทรอีกด้วย ทางด้านของตี้เถียนเป็นอย่างไรบ้างทำไมเขาถึงยอมให้เจ้าออกมา เจ้าบอกว่าเจ้าควบคุมชะตากรรมของป่าใหญ่ชิงโตทั้งหมดใช่หรือไม่ เรายังคงคุยกันว่าเราควรจะช่วยเหลือเจ้าอย่างไรดีหัวอยู่ห้าวยิ้มและพูดว่าอสูรเทพสามารถกักขังข้าได้แต่เขาไม่สามารถหยุดข้าจากการฆ่าตัวตายได้เขาปล่อยให้ข้าตายไปไม่ได้ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปล่อยให้ข้าจากมา เขาไม่ได้พูดถึงวิธีที่ตี้เถียนให้มาตราส่วนย้อนกลับของมังกรดำแก่เขา ความขัดแย้งระหว่างเมืองซือไหลเคอร์และป่าใหญ่ชิงโตกำลังเริ่มคลี่คลายและสงบลงและเขาไม่ต้องการปัญหาใหม่ใดๆที่อาจทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนขึ้นหลังจากที่เขาจากไป ข้ารู้ว่าเจ้ามีความคิดเสมอทุกอย่างเรียบร้อยดีตราบใดที่เจ้ากลับมาเจ้าเป็นมหาปราชญ์วิญญาณแล้วเจ้าควรอยู่ที่ศาลาเทพสมุทรและพักผ่อนเจ้าจัดการกับหอจิตวิญญาณเกือบเสร็จแล้วและข้าจะไม่ปล่อยให้พวกเขารบกวนเจ้าหากไม่มีสถานการณ์พิเศษ ผู้อาวุโสส่วนข้าขอคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวได้ไหม ขออภัยท่านผู้อาวุโสทุกท่านด้วย หัวอยู่ห้าวโค้งคำนับผู้อาวุโสคนอื่นๆด้วยความเคารพอีกครั้ง ผู้อาวุโสคนอื่นๆยิ้มอย่างเป็นมิตรก่อนจะพยักหน้าให้เขาและปล่อยให้เขาสองคนอยู่ตามลำพังสีหน้าของผู้อาวุโสซวนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขานั่งลงที่โต๊ะยาวที่ศาลาเทพสมุทรใช้สำหรับการประชุม เขาชี้ไปที่เก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆและชี้ให้หัวอยู่เฮ้านั่งลงเช่นกัน ผู้อาวุโสซวนหัวอยู่เฮ้าเรียกออกมาเบาๆหลังจากที่เขานั่งลง ผู้อาวุโสซวนยิ้มจางๆและกล่าวว่า ถ้าเจ้าตั้งใจจะขอโทษข้าไม่จำเป็นสำหรับเรื่องนั้นเรื่องของคลื่นกองทัพของศาสตร์วิญญาณไม่สามารถตำหนิเจ้าได้ทั้งหมดเจ้าเป็นเด็กฉลาดหยุดเสียเวลากับเรื่องเล็กน้อยได้แล้วการตายของสัตว์มงคลเป็นเพียงอุบัติเหตุและแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นป่าใหญ่ชิงโตก็อาจจะเคลื่อนไหวภายในไม่กี่ปีต่อไป ดังนั้นเจ้าไม่ต้องโทษตัวเองนอกจากนี้การทดลองของเจ้ากับจิตวิญญาณทำให้สถาบันการศึกษาและเมืองซือไหลเคอร์มีโอกาสพัฒนาอย่างไม่เคยมีมาก่อนข้าเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานสำหรับเมืองซือไหลเคอร์ที่จะกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดในทวีปผลงานของเจ้ามีมากมายเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเราจะมีอิทธิพลมากขึ้นในทวีปและเราจะทำอะไรได้อีกมากครั้งนี้ความสำคัญหลักของเราคือการขยายสถาบันการศึกษาและสำนักถังนอกเหนือจากการเพิ่มจำนวนให้กับกองทัพป้องกันเมืองเราอาจฉีดกำลังคนทรัพยากรและเงินจำนวนมากในการพัฒนาโครงการเหล่านี้นี่จะเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่สำหรับการพัฒนาในอนาคตของสำนักถัง ขอขอบคุณท่านมาก หัวโยเฮาก้มศีรษะลงและพูดต่อว่าแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างชิวเอ๋อกับข้าคลื่นกองทัพของศาสตร์วิญญาณคงไม่มาเร็วขนาดนี้ถ้ามันเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีก สองสาม ปีและหลังจากที่เครื่องมือวิญญาณของเราพัฒนาต่อไป เราจะไม่ได้รับความสูญเสียอย่างหนักเช่นนี้ข้าขอรับผิดชอบเรื่องนี้เองนอกจากนี้ท่านควรรู้ว่าข้าได้เรียกกองทัพปีศาจมาโจมตีคลื่นกองทัพของศาสตร์วิญญาณเพื่อช่วยและเสริมกำลังเมืองซือไหลเคอร์ เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้ฐานของคลื่นวิญญาณที่อ่อนโยนเล็ดลอดออกมาจากร่างของหัวอยู่เฮาและโอบล้อมทั้งสองไว้กันไม่ให้เสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากมัน การแสดงออกของผู้อาวุโสซวนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าหัวอยู่เฮาจะริเริ่มในการพูดเรื่องนี้อยู่เฮาข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจสิ่งหนึ่งเท่านั้นไม่ว่ายังไงสถาบันการศึกษาก็ไว้วางใจเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไข อย่าแบกภาระใดๆไว้ในใจ สถานการณ์เหล่านั้นพิเศษมากและเจ้าทำอย่างนั้นเพื่อช่วยสถาบันการศึกษาเท่านั้นและเจ้าทำอย่างนั้นเพื่อโจมตีสัตว์วิญญาณ หัวเยียวเฮาหัวเราะและพูดว่าแต่นั่นไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่ว่าข้ามีความสามารถของวิญญาจารย์ชั่วร้ายแต่ทว่าผู้อาวุโสซวนข้าสามารถสัญญากับท่านได้ว่าความสามารถเหล่านี้ที่ข้ามีแตกต่างจากวิญญาจารย์ชั่วร้าย ข้าไม่ได้รับผลกระทบจากความสามารถเหล่านี้ ผู้อาวุโสสวนจ้องมองหัวอยู่เห้าอย่างลึกซึ้ง เขาเต็มไปด้วยความชื่นชมในตัวเด็กคนนี้แตกต่างออกไป หัวอยู่เห้ากล่าวต่อว่าความสามารถเหล่านี้ของข้าไม่อยู่ในขอบเขตของโลกของเรา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ถือว่าเป็นความสามารถของวิญญาจารย์ชั่วร้าย ความสามารถเหล่านี้มาจากระนาบอื่น ความสามารถเหล่านี้ควบคู่ไปกับสัญญาแห่งความเท่าเทียมกัน ถูกส่งผ่านมาถึงข้าโดยอาจารย์คนนั้นของข้า ซึ่งข้าล้อมรวมกับความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ที่หลงเหลืออยู่โดยไม่ได้ตั้งใจ หัวอยู่เฮาไม่ได้ซ่อนอะไรอีกต่อไปในขณะที่เขาให้รายละเอียดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทพจอมเวทมรณะ คำอธิบายของเขาแตกต่างจากที่เขาบอกกับสัตว์วิญญาณมาก เขาให้รายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่เขาล้อมรวมกับเทพจอมเวทมรณะครั้งแรกจนถึงตอนท้าย หลังจากที่เทพจอมเวทมรณะให้หลายสิ่งหลายอย่างแก่เขา คำอธิบายของหัวอยู่เฮานั้นละเอียดมาก ผู้อาวุโสสวนฟังคำบรรยายของเขาอย่างตั้งใจ สีหน้าประหลาดใจปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว เนื่องจากการล้อมรวมของข้ากับจิตวิญญาณของจักรพรรดินีหิมะ อาจารย์ของข้าจึงใช้พลังสุดท้ายของเขาได้จากโลกนี้ไปตลอดกาล เขาทิ้งโลกลึกลับและเวทมนต์ของเขาไว้เบื้องหลัง แต่ข้าจะไม่ใช้พลังเหล่านี้ เว้นแต่ข้าจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนี้ เวทมนต์ของอาจารย์ของข้ายังใช้ธาตุแห่งแสงอีกด้วย ดังนั้นจึงไม่มีพลังชั่วร้ายในตัวของมันเอง ผู้อาวุโสซวนกล่าวว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้าไม่ต้องคิดเรื่องนี้อีกต่อไป ข้าจะเก็บความลับของเจ้า และข้าจะไม่เขียนบันทึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไว้ในศาลาเทพสมุทรอย่างที่เจ้าพูด สิ่งที่เจ้าต้องทำคือหลีกเลี่ยงการใช้พลังเหล่านี้ในอนาคตให้มากที่สุด หัวอยู่เฮ้าหายใจออกลึกๆ และยิ้มในขณะที่เขาพูดว่า ข้ารู้สึกดีขึ้นมาก หลังจากบอกความลับทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในใจของข้า ผู้อาวุโสซวนตบไหล่ของเขาและพูดว่า ข้ารู้ว่าเจ้ากังวลอะไร ลูกของข้าความจริงก็คือ ความสงสัยได้ผุดขึ้นในใจข้ามาก่อน แต่ความสงสัยของข้าหายไป ตั้งแต่ข้ากลับมาที่ศาลาเทพสมุทร เจ้ารู้ไหมว่าทำไม ทำไม หัวอยู่เฮาถามด้วยความสงสัย ผู้อาวุโสซวนตอบว่า เพราะเจ้าได้รับเลือกจากผู้อาวุโสมู่ ดวงตาของหัวอยู่เฮาเปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อผู้อาวุโสซวนกล่าวถึงผู้อาวุโสมู่ เขาเม้มปากและพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อไม่ให้น้ำตาไหลออกจากดวงตาของเขา ผู้อาวุโสซวนยิ้มและกล่าวว่า เจ้าเป็นเด็กดี และเจ้าได้ทำเพียงพอสำหรับโรงเรียนซือไหลเคอร์แล้ว เจ้ารู้หรือไม่ว่าเซาเซอร์มาหาข้าเมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว และบอกข้าว่า เขาต้องการสละโอกาสที่จะรับตำแหน่งปรมาจารย์แห่งศาลาเทพสมุทร และเขาต้องการให้เจ้ารับช่วงต่อโดยตรง แทนที่จะปล่อยให้เจ้ารับช่วงต่อจากเขาในยุคต่อมา อะไรนะ หัวหยูเฮาประหลาดใจ และเขารีบโบกมือขึ้นในอากาศและพูดว่า นั่นเป็นไปไม่ได้ ข้ายังเด็กมาก ข้าจะเป็นปรมาจารย์แห่งศาลาเทพสมุทรได้อย่างไร ผู้อาวุโสสวนยิ้มและกล่าวว่า อย่ารีบร้อน คำแนะนำของสาวเซอร์นั้นสมเหตุสมผลมาก ข้าต่อสู้ร่วมกับผู้อาวุโสมู่ และผนึกตี้เถียนออกไป และแม้ว่าเขาจะสามารถฝ่าฟันออกมาได้ในที่สุด ข้าก็เข้าใจความแข็งแกร่งของราชทินานามพรหมยุทธ์มากขึ้น หลังจากประสบการณ์นี้ ข้าจะเข้าสู่การฝึกฝนแบบปิด เมื่อเรื่องทางโลกเหล่านี้ได้รับการแก้ไขแล้ว ดวงตาของหัวอยู่เห้าเป็นประกาย ผู้อาวุโสซวน ท่านมีโอกาสบุกเข้าไปในระดับนั้นหรือไม่ ผู้อาวุโสซวนหัวเราะและพูดว่าใช่ ข้าไม่สามารถปล่อยให้ความอุตสาหะของพี่มู่สูญเปล่าได้ มันน่าอัศจรรย์มาก หัวอยู่เห้าอุทานอย่างตื่นเต้น หัวอยู่เห้าหมายถึงระดับของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ผู้อาวุโสซวนเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงอันดับ เก้าสิบแปด ห่างจากขีดจำกัดของมนุษย์ไปหนึ่งก้าว แม้ว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจะมีความแข็งแกร่งแตกต่างกัน แต่โรงเรียนซือไดเคอร์ก็จะมีบุคคลที่มีอำนาจซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของทวีปอีกครั้ง นี่เป็นข่าวดีสำหรับสถาบันการศึกษาและเมืองซือไดเคอร์ ผู้อาวุโสสวนยิ้มและกล่าวว่า ถ้าข้าประสบความสำเร็จและตามสถานการณ์ของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ข้าคาดการณ์ว่าข้าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกร้อยปีหรือมากกว่านั้น ข้าจะไม่ดำรงตำแหน่งของปรมาจารย์แห่งศาลาเทพสมุทรไปตลอดชีวิต แต่ข้าไม่น่าจะมีปัญหาในการดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปอีกหลายทศวรรษ เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น เจ้าจะโตเต็มที่ ด้วยโอกาสปัจจุบันของเจ้า เจ้าสามารถเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ภายในสิบปี และเจ้าไม่น่าจะมีปัญหาในการเป็นอัครพรหมยุทธ์ภายในยี่สิบปี ข้าจะช่วยให้เจ้าอดทนต่อไปอีกหน่อย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ